ครับ ก็น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมและประติมากรรมที่หลายๆคนได้เห็น ก็น่าภูมิใจในความเป็นไทย โดยฝีมือของคนไทยเรา และศิลปะที่นำมาใช้ก็เป็นแบบไทยๆ ประเทศข้างๆบ้านอย่ารีบมาเคลมอีกนะ และนี่ก็คือสวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นจังหวัดลำพูน ที่แอดจะพาทุกๆท่านไปชมข้างในกันในวันนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องชาว Update Studio ทุกท่าน ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนพี่น้องชาวไทยที่รักและห่วงแหนในแผ่นดินไทยของเรากันนะครับ ตามคลิปที่แล้วที่แอดได้มีโอกาสได้แนะนำให้เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆ ได้รู้จักสถานที่หนึ่งที่มีความสวยงาม ด้วยงานฝีมือ แม้ไม่ใช่สถานที่โบราณ แต่ก็เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ขอม ทวารวดี สุดอลังการที่เห็นก็สะท้อนถึงความพยายามของคนคนหนึ่ง ซึ่งอยากสร้างงานสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ที่มีเอกลักษณ์และความสวยงามสไตล์ของไทยโบราณ และทวารวดี ซึ่งมีความสวยงามแบบนี้ ได้รวบรวมไว้ให้ชมกันที่สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่น จังหวัดลำพูน พื้นที่และทำเลที่ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบห้า หมู่ที่ สาม ตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน และถ้าหากท่านอยากจะมาเที่ยวชมนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ โดยที่เราจะเริ่มต้นที่โรงพยาบาลลำพูน ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดลำพูน โดยที่ถนนเส้นที่ผ่านหน้าโรงพยาบาล ก็จะเป็นเส้นตรงที่เชื่อมต่อกับอำเภอสันป่าตองของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง โดยที่ให้เราขับตรงไปโดยหันหน้าไปยังอำเภอสันป่าตองนะครับ ซึ่งจะมีแม่น้ำปิงเป็นตัวแบ่งกั้นระหว่างจังหวัดลำพูนและก็จังหวัดเชียงใหม่ โดยเราจะเลี้ยวขวาก่อนถึงแม่น้ำปิงนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตร และขับไปตามเส้นทางอีกประมาณ แปดร้อย เมตร ก็จะถึงอาณาจักรสวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่น ที่ที่มีความอลังการตั้งแต่ประตูเข้า และกำแพงที่โดดเด่นสะดุดตา ชวนให้เราคิดต่อไปว่าข้างในจะมีอะไร ให้เราได้รับชม แบบตื่นตาตื่นใจแน่นอน และในเมื่อเราได้เข้ามาแล้วก็จะได้เห็นนะครับ ความเพลิดเพลิน กับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า และอดที่จะคิดไม่ได้ว่านี่คือฝีมือของคนไทยเรา ที่ได้ศึกษาฝึกปรือด้านทักษะ จนสามารถทำงานสถาปัตยกรรมและประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่ เป็นอาณาจักรที่สามารถให้หลายๆคนได้เข้ามาศึกษาถึงศิลปะขอมไทยโบราณและ ทวารวดี และสิ่งหนึ่งที่คิดไว้ในใจ ว่าการจะสร้างสถานที่หรืออาณาจักรแบบนี้ ขึ้นมาได้เนี่ย คงไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งทางด้านประติมากรรม และสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์แบบขอมโบราณนั่นเอง ทำให้รู้สึกว่าได้ภูมิใจกับฝีมือของคนไทยเรานะครับ และถ้าหากมีชนชาติใดชาติหนึ่งมาเคลมเอาเป็นของตัวเอง หรือมากล่าวหาหรือว่าก๊อปปี้ หรือว่าเราคัดลอกของเขามาเนี่ย ซึ่งงานชนิดนี้หรืองานประเภทนี้นะครับ ไม่ได้ทำการคัดลอก ขึ้นอยู่กับจินตนาการของศิลปินมากกว่า โดยที่มีพื้นฐานที่เป็นประติมากรรมฝาผนัง โดยที่ตัวประติมากรรมเองนะครับ จะเป็นเรื่องเล่านะฮะ เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นพาหนะของพระอินทร์ที่ทรงสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัว ช้าง หรือสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะไม่เหมือนประติมากรรมฝาผนังของนครวัดที่ประเทศเขมรนะครับ ที่จะมีเรื่องเล่าที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาฮินดูเป็นส่วนใหญ่ และเกือบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้ แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของการรังสรรค์ประติมากรรมให้ออกมาในรูปแบบที่คนไทยเราสามารถดูได้เข้าใจง่าย และเป็นอัตลักษณ์ของศิลปะไทย และแน่นอนว่าหากวันใดวันหนึ่ง เกิดมีชาวเขมรพลัดหลงได้เข้ามาดู ก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะต้องมีการเข้าใจผิดและก็กลับไปรีวิว บอกว่าเป็นของเขมรอย่างแน่นอน เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดพระแก้วมรกตนะครับ ที่กรุงเทพมหานคร โดยที่มียูทูบเบอร์ชาวเขมรได้เข้ามาบันทึกภาพแล้วก็ไลฟ์สด แล้วก็ได้เอาไปลงในเพจต่างๆ แล้วก็บอกว่ากลับมาเที่ยวถิ่นเดิม ถิ่นที่เคยเป็นของเขา ซึ่งในลักษณะแบบนี้ถ้าหากคิดว่ามีการศึกษาที่ดี และละเอียดพอนะครับ ก็สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นศิลปะของไทย จะมีเรื่องเล่าบนกำแพงในลักษณะที่เป็น หรือที่เกี่ยวข้องทางศาสนาพุทธ เป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นทางนครวัดของเขมรก็จะเป็นประติมากรรมของทางฮินดูนั่นเอง วันนี้แอดได้พาหลายๆท่านได้มารับชมสถาปัตยกรรมและประติมากรรมสไตล์ขอมไทยโบราณ และเห็นในสิ่งที่คนไทยได้ทำขึ้นมา สะท้อนให้เห็นศิลปะ ฝีมือความสามารถของคนไทยเรา ที่น่าภูมิใจก็คือเราไม่ได้ไปคัดลอกของใครมานะครับ หรือนำมาสร้างหรือเลียนแบบแบบเขมรนะครับ แล้วก็ตัวเขมรเองนะครับ ก็อย่ารีบมาเคลมอีกล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในอังกอร์นะครับ ก็จะเป็นงานแกะสลักหิน ที่เรามักจะได้ยิน แล้วก็ที่เรียกว่าเป็นปราสาทหิน ส่วนไทยเรานะฮะเป็นประติมากรรมประเภทงานปั้น และสถาปัตยกรรมที่มีความเป็นไทยชัดเจน การนำเสนอทางช่องทางทุกวันนี้ของเขมรเองนะครับ ก็มีการแกะสลักหินเพื่อสร้างประวัติศาสตร์เรื่องราวขึ้นมาใหม่ๆ โดยอ้างว่ามีมาเป็นพันๆปี ท่านใดที่มีโอกาสได้เห็นข้อมูลประเภทนี้ผ่านหูผ่านตาก็คงจะปวดหัวเช่นเดียวกับแอดนั่นเองนะฮะ ก็ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเรานะครับ ว่า พวกเราเบื่อที่จะได้เห็น เบื่อที่จะได้ยินพวกเขมรเขาเคลมอันนั้นเคลมอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย อาหาร หรือสถานที่หรือแม้กระทั่งผืนแผ่นดินไทยออกมาเคลมนะครับ เราก็ต้องทำอะไรก็ได้นะครับทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อป้องปรามชาติพวกนี้นะฮะ ให้เบาๆลงได้บ้างนะครับ ก็ยังดี ให้เหมือนกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีหน้าที่ดูแลศิลปะการต่อสู้ โดยที่ไม่นานมานี้นะครับ ก็ออกมาขู่พวกที่พูดว่ากุนขแมร์เป็นต้นแบบของมวยไทยนะฮะ โดยถ้ามีการแอบอ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าการ พูดแบบนี้นะฮะ จะมีการฟ้องร้องแบบไม่ต้องเอาธูปมาขอร้องนะขอโทษนะฮะ ทุกวันนี้ทางเขมรเองนะฮะก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไปเป็นกุนขแมร์ Original of Cambodia นะฮะ ก็เพราะว่ากลัวโดนฟ้องนั่นเอง แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาวัฒนธรรม ต้องออกมาสะกิดให้พวกประเทศขอทานส่งออกพวกนี้นะครับ ให้ได้กลัวเสียบ้างนะฮะ แต่ถ้าท่านใดนะครับมีข้อคิดเห็นก็สามารถที่จะพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับทางช่อง Update Studio ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ